เวลาที่เราอยู่หน้ากล้องนะคะ ไม่ว่าจะหันทางซ้ายหรือว่าหันทางขวาเนี่ยถ้าเกิดกรอบหน้าเราชัดเจนเนี่ยก็จะทำให้เรายิ่งสวยขึ้นนะคะ ส่วนพวกเรื่องริ้วรอยเนี่ยต่อให้กลบยังไงเนี่ยก็ไม่มิดค่ะ สวัสดีค่ะหญิงหญิงสรุชานะคะ ตอนนี้เป็นนักแสดงค่ะ และวันนี้นะคะหญิงมาดูแลผิวหน้าที่ Doctorlife Clinic ค่ะ ซึ่ง Doctorlife Clinic นะคะเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากๆเลยค่ะ อย่างโปรแกรมที่หญิงเข้ามาทำในวันนี้นะคะ ก็คือโปรแกรม Viva Lift ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมยกกระชับผิวหน้า ช่วยให้กรอบหน้าของเราเนี่ยคมชัดยิ่งขึ้น และยังได้เรื่องของผิวด้วยค่ะ ซึ่ง Viva Lift เนี่ยมีส่วนช่วยกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ดูผิวอ่อนเยาว์ส่วนบริเวณไหนที่หย่อนคล้อย หรือเริ่มมีริ้วรอยแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นมาด้วยค่ะ ใครที่เจอผิวหน้าไม่กระชับ ริ้วรอยเริ่มมาแล้ว ลองเข้ามาปรึกษากันดูนะคะ Doctorlife Clinic ไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องมั่นใจว่าดี